อ้าวคนมาดูอะไรครับนี่ มามุงดูอะไรครับ
โอ้
โอ้ยมาดูอะไรกันเนาะนี่มาดูช้างบ่
ช้าง
มาเดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวพาไปดู
ช้างเจ้าคืองามแท้
ครับครับมาดูใกล้ๆมา
โอ้ยย่าน
เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆมา
อยากไป
ครับผม
เอาไหมเอาไหม
โอ้ มาดูช้างครับผม ชาวบ้านมาดูช้างครับ มาดูช้างมาดูช้าง เด็กๆมาดูช้าง ครับสวัสดีครับ
ฉะนั้นวันนี้นะครับพี่น้องทุกท่านนะครับแต่งตัวให้ออกมาดีเลยนะครับ เป็นมาก่อนครับเป็นมานะครับเป็นมาช้าไม่มาหลังนะครับ
ช้างอยู่ไหนช้างอยู่ไหน
เดี๋ยวจะเลยมาพุทธมนต์เดี๋ยวพระคุณท่าน
โน่นสองเชือกใหญ่ๆ
จะ ผ่านน้ำมนต์
ช้างทำไมตัวใหญ่แท้
เขาเรียกว่าเป็นสิริมงคล
โอ้
ในค่ำของคืนวันนี้ด้วยกัน
พอเขาว่าสร้างเนาะตัวใหญ่ไหม
สมโภชในงานสมโภชกฐิน
สร้างตัวใหญ่แห้งอีหลี
ก็กราบเรียนนะครับปู่ย่าตายายพี่น้องทุกคนทุกท่าน
พี่ใหญ่บอกขอเบียร์ 2 ขวดค่าแชร์เขา
ตลอดจนลูกหลานเรามีโอกาส
ฮะ
เป็นวันหยุด
มาเอา พี่ใหญ่บอกขอเบียร์ 2 ขวดค่าแชร์เขาพี่ใหญ่มาเอา
การงานนะครับแล้วก็ไปทำบุญอย่าง สู่ที่เจริญและก็รุ่งเรืองนะครับและก็เป็น
โอ้
มงคลอย่างสูงสุด
ได้ที่ผูกดีนะครับผม
ที่ นำช้างมา
ได้ที่ผูกดีนะครับ
ประกอบพิธีบุญกฐินนะครับเรียกว่าเป็นงานใหญ่เป็นงานมงคล
สิริมงคลนะครับผม ที่ผูกดีดีครับพักผ่อนเต็มที่ครับคืนนี้
อย่างสูงสุด ฉะนั้นใครที่มางานนี้แล้วนะครับเขาเรียกว่า
ครับดูอาหารช้างครับผม นี่ดูอาหารช้าง
บุญ จะนำท่านไปสู่แห่งความสุขและความเจริญอย่างแน่นอนนะครับถ้าที่เราเป็นผู้บุญ
ดูคนมาดูช้าง ครับผม
นึกว่าฝนจะตก
ครับก่อนครับ
ดีวันนี้อากาศดีครับ
สาธุ
ไม่ร้อน
รายงามครับ
โอ้ยเจริญสุขนะหนูน้อย
ได้ที่ผูกดีครับวันนี้
หัวใจรัวๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเข้ามาแล้ว
ครับรู้จักกราบไหว้ นะครับน้อมนมัสการ
ติดตาม พรุ่งนี้ก็จะไลฟ์อัปเดตนะครับ FAMILY SRITHAPTHAI นะครับ
พระสงฆ์ ตอนนี้
บรรยากาศการแห่นะครับพรุ่งนี้
เลขาเราไปไหนเนาะ
แดงนะครับ FAMILY SRITHAPTHAI
เลขาเราไปไหนแล้วครับเขียนชื่อตัวเองลงเลยครับ
พรุ่งนี้ตอน
เราเอง
สายๆนะครับ
นะครับ
ไลฟ์ อันนี้ผมเพิ่งมาถึงตอนบ่ายๆนะครับ ก็พักช้างกินอาหารเยอะแยะมากมาย
เขาชื่อเสมอเนี่ย นามสกุลก็ชื่ออะไร โอ้มาสินนะครับ
พี่มงคลนะครับผม
คุณไทยเขียนได้ ก็เก่งด้วยดวงตาก็ยังใสเขียวอยู่นะครับยิ่งกว่าช่างตัดผมอีก
โอ้ไก่ยังไม่ได้หรอกครับ
ยิ่งกว่าช่างเสริมความหล่อนะครับ เอาละอ่านออกกันได้ชื่ออะไรนะ โอเสมอหมายเงานะครับ หายไปนานแล้ว บอกด้วยนะอาชีพ ท่านตัดผมปลูกก้าวด้วยนะครับ
สิริมงคลนะครับผม
ก้าวไปข้างหน้านะครับก้าวไกลด้วยนะครับตอนนี้อะไรจะดีกับเท่าท่านตัดผมนะครับเดือนหนึ่งนี้ทุกคนต้องตัด
หล่อมากครับ
มี 20 คนก็ต้องตัด20 คน
คู่หูดูโอซุ้มสีทับไทยนะครับ
มีล้านคนก็ต้องตัดล้านคนนะครับเพราะไม่ปล่อยให้ผมยาวนะครับ ให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยนะครับให้อยู่ดีมีสุขนะครับบุญจะได้นำพาให้กันไปสู่ความสุขความสบายในอาชีพการกับผมของท่าน ฉะนั้น อนุโมทนาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ ทานอาหาร คือสิ่งสำคัญครับในมื้อเย็นของเราวันนี้นะครับหรือเวลาช่วงตอนเย็นกำลังเข้าสู่บริการฝากท้องไว้กับท่านเจ้าภาพนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ทาน ก็ไปทานที่ก่อนที่จะมาฟังพระคุณท่าน
นี่ครับแอปฟ้าครับผมแอปฟ้า
นสสำเนียง
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เรียง
อ้าว เนาะ
ทุกคน ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกัน นี่แหละครับพวกเราจึงขอขอบพระคุณครับท่านเจ้าภาพที่ให้โอกาสเราเป็นสายบุญได้มีโอกาสมาสร้างบุญกฐิน เรามาร่วมเราแล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นเจ้าภาพได้เท่าไหร่นะครับฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะครับวันนี้เราก็มาเป็นความสุขมาสร้างบุญกฐินเข้าไปด้านในเลยนะครับท่านเจ้าภาพอยู่ด้านในนะครับ
ครับผมฝนก็ลงเม็ดแล้วนะครับผม
ตรงนี้เป็นส่วนชื่อท่านใดที่จะมา
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมเนาะ
เสริม
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับลมลงเม็ดแล้ว
แต่ ภาพป่านะครับหรือจะเสริมเป็นปัจจัยนะครับ
ครับพบกันไลฟ์หน้านะครับผมนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผม
ก็ตรงนี้ได้เลย เพราะว่าเสียบแบงค์แต่งบุญเพิ่มบุญั
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคร บผม
เสริมบุญเพิ่มบุญ
ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะครับ
เพื่อเป็น
บารมีไทยงาม
บริวารกฐิน
สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะครับผม
ได้เลยตรงนี้
ไทยเด้อ
แล้วก็เขียนชื่อ
รีบลงจากฝนลงเม็ดแล้ว
นามสกุล
คุณประกับ
เขียนชื่อให้เป็นบุญเขียนนามสกุลให้เป็นบุญเหมือนกัน
พี่ใหญ่ ฝนลงเม็ดเยอะแล้ว เดี๋ยวไลฟ์หน้าไลฟ์ใหม่
มวยเอาเนาะจอกชนะเด้อ
นะครับ
ครับผม
ทุกท่านเลยนะครับ
เป็นขัดเป็น
เชิญรับทานอาหารเลยนะครับเดินตรงไปเลยนะ
โอเคนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
มวยอันชนะเนาะเด้อ
ทานกันให้อิ่มครับ
ถ้าฝนไม่ตกก็ได้อยู่ครับผม
ไม่อิ่มจะเพิ่งไปไหนนะครับวันนี้ทานให้อิ่มให้สะใจ นะครับร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณหลายๆครับ
ฝึกช้างสองตัวนะแข็งแรงกว่าช้างสองตัวอื่นนะครับ
ครับขอบคุณหลายๆพี่ครับผม ยินดียินดีครับยินดี
เรียกว่า ทาน อาหารงานกฐิน
นักมวยครับมาขอพรนะครับกับพ่อพายนะครับพายงาม
ได้บุญหลายนะครับ มีพละกำแรงองค์กำลังเหลือเชื่อนะครับเรียกว่าบุญนำพา
เอาเลิกเอาชัยนะครับ
ของวาสนาที่จะนำส่งนะครับ
กำลงไป สาธุเด้อบารมีพุทธสารเด้อเนี่ย
ที่มีบุญกฐินของเรานะครับ
สาเด้อ
โอ้วันนี้มัคคนายกแต่งตัวหล่อ
อันเราเป็นนักมวยก็อันเราเงียบเงือมจอบสัมปวาเด้อจอบชนะเด้อเด้อ
หล่อจริงๆ
เจริญ
ให้
ครับ
รุ่งเรืองเด้อสาธุเด้อ
เป็นผู้ประกาศไป
ขึ้นชกก็ให้มีกำลังเหมือนช้างนะครับแข็งแรงเหมือนช้าง
มีพลังวังชาเด้อดังพญาคชสารเด้อ
เวลานะครับ ถึงเวลาที่จะเจริญบุญ
ปล่อยอาวุธออกไปก็หนักๆเหมือน
นะครับเจริญอุทิศ
มาเดี๋ยวจะ
ช้างนะครับ เหมือนพลังช้าง
หรือสมโภช
ให้
ไอ้
ของ
กฐิน
นมพลังช้างไอ้
ขลังหน่อยมา
สมโภช
นมพลังช้าง
นั่งลงนี่
กฐินนะ
ไอ้นมพลัง
ฉะนั้นพี่น้องทุกท่าน
เดี๋ยวให้
ช้าง
ครับแต่งตัวกันเสร็จหรือยัง
งูสามเสียนในระบันลงหน่อย เนาะ
ถ้าแต่งตัวยังไม่เสร็จเชิญรีบไปนะ
ปล่อยหมัดออกไปก็มีน้ำหนักเหมือน
นะ
ครับ
ช้าง
โมตัสสะภะคะ
อาบ
เด้อ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
น้ำแต่งตัว รีบเข้ามานะครับที่ศาลา นะครับ ตั้งกองกฐินหรือตั้งองค์กฐินอยู่ตรงนี้นะครับ
โอมชีวันน้ำมันเสกเสกเสกนากุสินามันคงว่ามุสาวะ
เป็นไตรจีวรรับองค์กฐิน
เสก สวะปัญญาสารเมื่อนังปฏิกายยาติเจ้ายังมันสว่างบอกสีมงเรื่องสว่างให้มามันสว่างเวลาที่สว่างบอกทำที่สามารถฟัง
แล้วก็ไปอนุโมทนานะครับอีกไม่นาน นะครับ
โอมสว่างหอมติดติดติดตั้งใจใจ
หนูจ๋า
สามเอราวันโอมติดติดติดกะมะมะ
หนูจะเสียบแบงค์ใส่บุญใช่ไหม
มา
ว่าคนนี้ไปตลาดทุกวันตอนเช้า
ขอบคุณครับนะลูกขอบคุณครับตาด้วยเอาครับ
พญาช้าง
เจอกันที่รถไฟนะจ๊ะ
พญาช้างสามเสียน
หนูน้อยน่า
ประทับแล้ว
ไป
รัก
ให้แข็ง
ทีนี้ไป
จัง
แรงให้
ไปส่ง
ต่อยเลย
เก่งให้ดัง
เพราะหนู
ให้มี
ให้เฮง
อะไร
ชัยชนะ
ให้ดังให้ปังให้รวย
เสีย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณหลายๆครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
โชคดีครับ
ครับไปลูกไปทีนี้
ชื่ออะไร
สาธุ
ศรัทธาบารมีเนาะครับผมขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปสาธุ
เก่งจังเลย ยกมือขึ้น
ผู้ประกรรม
ศีรษะแล้วก็ตัดนะ
องค์พ่อพระพิฆเนศดลบันดาประทานพร
บุญรักษานะสาธุจ้าสาธ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกคนทุกท่านเนาะ
ุ ขอให้เรียนเก่งๆนะ
สาธุสาธุบารมีพุทธสาร
ตอนนี้
ครับตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วครับผม
ครับ ตอนนี้ฝนกำลังโปรยลงมานะครับ
ต้องเข้าไปพักก่อนนะครับผม
เป็นสายฝนที่กำลังเย็นชุ่มฉ่ำ
ครับก็
นะครับในงานกฐินของเรา
ขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณ
ในช่วงตอนเย็นวันที่ 19วันเสาร์พอดี
ท่านเจ้าภาพ เป็นอย่างสูงนะครับท่านใดก็
ตกมาแล้วจ้า ฝนหล่นลงมาแล้ว
ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับในเรื่องอาหารช้างอาหารคนนะครับผม
เป็นฝนที่ชุ่มฉ่ำใจนะครับ
ตอนนี้ก็ให้ช้างได้พักผ่อนนะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันตอนเช้านะครับผม
หนูเข้าร่มเลยนะเข้าร่มเลย
แห่กฐินนะครับ
ป้องกันฝนนะจ๊ะ
เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม
รถไฟที่บ่อเพียงนะครับ
ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับขอสวัสดีคร
ตองัเข้าร่มด้วยนะครับ
บ